สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านไปไวมากๆเลย ฟองยังนึกถึงวันแรกที่ประกวดนางงามได้อยู่เลยค่ะ แต่วันนี้ฟองได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมมงกุฎและสายสะพายที่เป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจของฟองค่ะ ก็คือตำแหน่ง มิสแกรนด์อ่างทอง 2023 ต้องขอขอบคุณตัวเองเลยที่ไม่เคยยอมแพ้ เพราะสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือความตั้งใจ ความพยายาม และความมุ่งมั่น ความเสียใจ ความผิดหวัง และความผิดพลาด แต่ก็ทำให้ฟองมายืนได้ถึงตรงนี้ค่ะ ฟองอยากขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ ที่สร้างเวทีและเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงหลายๆคน รวมถึงตัวฟองที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ มิสแกรนด์ ขอบคุณแม่เก๋ พี่โบ๊ท และทีมงาน มิสแกรนด์อ่างทอง 2023 ที่เชื่อมั่นและเชื่อในศักยภาพของฟอง และทำให้ฟองได้มายืนตรงนี้ค่ะ ขอบคุณพี่เคนนะคะ PD คนใหม่อ่างทองนะคะ 2024 ขอบคุณที่พี่เคนเอ็นดูหนูนะคะ แล้วก็ยังหางานให้หนูด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> ทีมนะคะ ฟองขอขอบคุณทีมที่ทำให้ฟองได้เป็นฟองในวันนี้ ฟองรู้สึกว่าฟองสมบูรณ์แบบเพราะพวกเขาค่ะ ขอบคุณแม่นก ขอบคุณพี่จิ ขอบคุณพี่เบียร์ แล้วก็ขอบคุณก้อง ฟองขอขอบคุณผู้ที่มีพระคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะช่างหน้าช่างผมนะคะ ทุกคนล้วนแต่เป็นแรงสนับสนุนให้ฟองนะคะ ได้มาอยู่ตรงนี้ แม่ <laughs> ขอบคุณแม่ที่ส่งข้อความให้ฟองในทุกครั้งเป็นกำลังใจในการก่อนขึ้นเวที ขอบคุณครอบครัว ที่สนับสนุนฟองมาตลอด ไม่ว่าจะฟองจะไปทางเส้นทางไหน ขอบคุณพี่จุ๊บ พี่วัน เฮีย ที่สนับสนุนน้องคนนี้มาเสมอ และทุกคนที่ฟองกล่าวมา ฟองอยากบอกว่ารักและขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ สุดท้าย ฟองขอแสดงความยินดีให้กับน้องมิสแกรนด์อ่างทอง 2024 คนต่อไป ขอให้น้องผ่านพ้นกับทุกๆสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น และมีความสุขในเส้นทางนี้ พบเจอแต่ในสิ่งดีๆต่อไปจากนี้ค่ะ สุดท้าย อีกสุดท้ายหนึ่งนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ ที่น่ารักที่สนับสนุนฟอง ขอบคุณน้องแบมที่สร้างด้อมอองฟียองขึ้นมา ขอบคุณพี่ปื๊ดนะคะ ขอบคุณน้องวรา ทุกคนล้วนมีความสำคัญกับฟองมากๆค่ะ และในค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนจดจำอองฟองไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ ณัฐกานต์ เซียมเอคู มิสแกรนด์อ่างทอง
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ มิสแกรนด์